ก็โดนแต่หางครับ หลุด ไม่อยู่ครับ โอ้ยครับอู้ไซส์ใหญ่ครับ อู้ไซส์ใหญ่ ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก ไซส์ 5ได้ครับ ไซส์ 5ได้ครับ อู้ คันน้อยไห่ อู้ 5ได้ครับ ใหญ่ๆแบบนี้มี 5 มี 6 แน่ครับ <laughs> สุดยอดครับคันไม้ไผ่ <laughs> เป็นไงล่ะครับคันไม้ไผ่ เดี๋ยวเราจะหาที่ถ่ายรูปก่อนนะครับ <laughs> โอ้แม่เจ้าใหญ่จริงๆครับ ว้า ไซส์ 6 มี 6 แน่ครับ แมวน้ำซีโน่นะครับ 2 3 4 8 น่าจะ 85ครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ 85 แน่ๆครับตัวนี้ 88เซนนะครับ ถึง 87 88เซนนะครับ ไซส์ใหญ่มาก เดี๋ยวถ่ายรูปกัน เราจะปล่อยเหมือนเดิมครับ แมวน้ำซีโน่ ว้าว กับคันไม้ไผ่นะครับ คอนเทนต์คันไม้ไผ่ งัดปลาช่อนใหญ่ <laughs> สุดยอด ชั่งน้ำหนักนะครับ ชิบหายแล้วตาช่างเล็กช่างไม่ได้ครับ โอ้ สุดยอด อย่างใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยคืนนะครับผลงานจาก แมวน้ำซีโน่นะครับ ดูครับดูขนาด สุดยอดมากครับ สุดสุดสุดจริงๆครับปลาช่อนตัวนี้ ใหญ่มากครับ สุดยอด คันไม้ไผ่ซะด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะปล่อยขึ้นนะครับ ปล่อยคืนนะครับ มันใหญ่ไป ใหญ่มากครับ ว้า ไปแล้วครับ ใหญ่มาก ไซส์4ครับ ไซส์4ครับตัวนี้ ไซส์4 <laughs> กัดฟิโลฟอกครับ บอกแล้วไซส์4มี4นะครับตัวนี้ สุดยอดครับ ไซส์4นะครับตัวนี้ กัดแบบผมไม่ได้ตั้งเลย ตั้งคันเลยครับ กัดปุ๊บขโมยกัด สุดยอด ไซส์4นะครับ 4.5 กัดนิ่งๆ กัดนิ่งๆ กัดนิ่งๆนะครับ ปลาช่อนเหนียไซส์4นะครับ ใหญ่ไหม ตัวนี้ ปลาช่อนตัวนี้เหมือนเคยโดนเบ็ดมาแล้วครับ ไซส์4โลสุดยอด ฟิโลฟอก เดี๋ยวเราจะปล่อยคืนนะครับ ถ่ายรูปแป๊บนึงครับขอถ่ายรูปก่อน ถอยคืนถอยคืน ซีโร่ฟอก สุดยอดคอนเทนต์คันไม้ไผ่ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับสำหรับ ปลาช่อนใหญ่ ไม้แทอันนะครับ ช่วงนี้ปลากำลังกัดรัง เราก็ตกให้มันเจ็บปาก เหมือนเดิมครับเกาหลีจะได้ มาตกยากๆให้มันกัดยากๆนิดนึงนะครับ ยอดฝากไว้ด้วยครับ ฟิโลฟ็อก